ศาสนาหลักของโลกไม่ใช่ความเชื่อโบราณเพียงชุดความเชื่อเดียวที่มีการพูดถึงเรื่องของการฟื้นคืนชีพของศาสดาที่สิ้นชีวิตไปแล้ว แต่เรื่องราวของการฟื้นคืนชีพยังปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมโบราณอื่นๆทั่วโลกด้วย เนื่องจากเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากต่อมนุษย์ในอดีต โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มนุษย์ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากและความล้มเหลวในการดำเนินชีวิตของพวกเขา ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้อาจจะไปปรากฏอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน วัฒนธรรม หรือเรื่องเล่าในตำนาน อย่างไรก็ตามในบางครั้ง เรื่องราวเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ช่วยผลักดันให้เข้าถึงความสำเร็จและความสุขในการดำเนินชีวิตของมนุษย์มาช้านาน และในวันนี้ Abdulthaitube ได้คัดสรรมานำเสนอให้ชมกันใน4เรื่องการฟื้นคืนชีพที่ปรากฏในวัฒนธรรมโบราณทั่วโลกจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. เทพเจ้าแห่งฤดูใบไม้ผลิของเมโสโปเตเมีย ในสังคมเกษตรกรรมยุคโบราณ ช่วงสุดท้ายของฤดูหนาวจะถือเป็นการสิ้นสุดของฤดูแห่งการขาดแคลน และเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนที่รอคอยมานาน ซึ่งในเมโสโปเตเมียก็เป็นหนึ่งในอารยธรรมเกษตรกรรมยุคแรกๆของมนุษย์ ดังนั้นมนุษย์จึงเริ่มหันไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นจากความมั่งคั่งและความอดอยากเหล่านี้ในแต่ละปี อิสตาเป็นเทพีแม่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมโสโปเตเมีย ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเธอเป็นต้นกำเนิดของความอุดมสมบูรณ์และการเจริญเติบโตของธรรมชาติ คนรักของเธอคือทัมมุส เทพหนุ่มรูปงามที่เสียชีวิตในฤดูหนาว และจากไปยังยมโลกอันมืดมิด อิสตาต้องเดินไปยังดินแดนแห่งความตายเพื่อช่วยเหลือคนรักของเธอเป็นเวลาทั้งหมด 6 เดือนในแต่ละปี และในช่วงเวลานั้นเองชาวเมโสโปเตเมียเชื่อกันว่ามนุษย์ได้ถูกแย่งชิงความอุดมสมบูรณ์ การสืบพันธุ์และการเติบโตทั้งหมดไปจากโลก พอถึงในทุกฤดูใบไม้ผลิชาวเมโสโปเตเมียก็เชื่อกันว่าอัลลาตูเทพีผู้เคร่งขรึมแห่งยมโลกจะอนุญาตให้คู่รักที่ถูกคุมขังนี้ได้รับการประพรมด้วยน้ำแห่งชีวิตและได้กลับคืนสู่โลกของสิ่งมีชีวิต พร้อมนำพาชีวิตและพืชสีเขียวกลับคืนสู่โลกด้วย และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ในปฏิทินของชาวบาบิโลนมีการระบุช่วงการฟื้นคืนชีพของเทพเจ้าแห่งฤดูใบไม้ผลินี้ว่าเดือนแห่งทัมมุส เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองของสังคมเกษตรกรรม ซึ่งจะตรงกับปลายเดือนมิถุนายน และต้นเดือนกรกฎาคมของปฏิทินบาบิโลน 2. เทพแห่งยมโลกของอียิปต์โบราณ ในอารยธรรมอียิปต์โบราณ ความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ต้องอาศัยวัฏจักรของธรรมชาติ เช่นเดียวกับชาวเมโสโปเตเมีย โดยเฉพาะการรอคอยให้แม่น้ำไนล์เข้าท่วมในฤดูใบไม้ผลิของทุกปี ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความอุดมสมบูรณ์ทางเกษตรกรรมของลุ่มแม่น้ำไนล์ ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าวัฏจักรของธรรมชาติเช่นนี้ ถูกควบคุมโดยโอซิริส เทพเจ้าแห่งการเกษตรในยุคของพวกเขา ตามตำนานของอียิปต์กล่าวว่าโอซิริสเคยปกครองโลกเคียงข้างกับราชินีไอซิส เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ แต่โอซิริสกลับถูกหักหลังและถูกสังหารโดยเซตพี่น้องของเขาเอง ร่างของโอซิริสถูกหั่นและถูกโปรยไปทั่วดินแดนอียิปต์ ทว่าไอซิสนั้นได้ทำการประกอบร่างของโอซิริสขึ้นใหม่ ซึ่งเจิมด้วยน้ำมันและทำพิธีดองศพอันประณีตเอาไว้ เพื่อช่วยชุบชีวิตให้โอซิริสมีชีวิตเป็นนิรันดร์ในฐานะเทพเจ้าแห่งยมโลก จากตำนานสู่ความเชื่อเมื่อฟาโรห์โบราณก็หวังที่จะเป็นอมตะผ่านพิธีกรรมดองศพและทำมัมมี่แบบเดียวกับที่ไอซิสใช้ในการชุบชีวิตคนรักอย่างโอซิริส จนทำให้ในเวลาต่อมาชาวอียิปต์ทั่วไปก็เลือกที่จะเป็นมัมมี่ด้วยความหวังที่จะเอาชนะความตายเช่นเดียวกับที่โอซิริสเคยทำและนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้พบว่ามัมมี่ราชวงศ์อย่างตุตันคาเมนนั้นสวมหน้ากากศพที่มีลักษณะคล้ายกับเทพโอซิริสนั่นเอง 3. การเสียสละเพื่อตัวเองของ Odin ในตำนานนอร์ส ในตำนานนอร์ส Odin เป็นหัวหน้าของเหล่าทวยเทพแห่งวันฮัลลา เทพผู้สร้างผู้ซึ่งมีสติปัญญาและเวทมนต์วิเศษที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ Odin ก็ต้องแลกมันมาด้วยชีวิต เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังอำนาจและความรู้ที่ลึกซึ้งของเขา ตามตำนานเล่าว่าแหล่งที่มาของภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณคืออักษรรูน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เวทมนต์ที่แม้แต่ทวยเทพยังถอดรหัสไม่ได้ แต่ Odin ก็เต็มใจทำทุกอย่างที่เขาต้องการ แม้กระทั่งการเผชิญหน้ากับความตาย เพื่อให้ได้รู้ความหมายของอักษรรูน และเข้าถึงพลังที่ซ่อนอยู่ ในบทกวีของชาวไวกิ้งอันโด่งดังที่ชื่อ hávamál ระบุว่า Odin ยอมเสียสละตัวเองในรูปแบบที่รุนแรง Odin ได้เสียชีวิตในการทดสอบ 9 วัน และเขากลับมาเกิดใหม่หรือฟื้นคืนชีพ ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม และมาพร้อมกับความรู้และความสามารถที่เขาเพิ่งค้นพบด้วย 4. ตำนานการฟื้นคืนชีพของเทพเจ้าแห่ง Mesoamerica ในเมโสอเมริกาโบราณ เทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาเทพเจ้าทั้งหมดก็คือ Quetzalcóatl ที่ได้รับการเคารพบูชามาหลายศตวรรษในอารยธรรมมายา โทเทค และแอสเทก ตามตำนานกล่าวว่า Quetzalcóatl เป็นเทพเจ้าแห่งเกษตรกรรมและพืชพันธุ์โดยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเทพเจ้าแห่งสายฝนอย่างทลาล็อกในบางตำนานยังกล่าวว่า Quetzalcóatl มีรูปร่างที่เหมือนกับโอซิริสเทพเจ้าของอียิปต์โบราณอีกทั้งยังถูกพี่น้องของตัวเองหักหลังเช่นเดียวกันด้วยซึ่งเขาถูกหลอกให้ดื่มของมึนเมาที่มีฤทธิ์รุนแรงและหลับนอนกับนักบวชหญิงและด้วยความที่อยากเอาชนะความรู้สึกผิดเขาจึงฆ่าตัวตายด้วยการเผาตัวเองแต่ในที่สุดแล้วเขาก็กลับฟื้นคืนชีพอีกครั้งในตำนานของอารยธรรมโทเทกกล่าวว่า Quetzalcóatl มีความเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้ายุคโบราณซึ่งพวกเขาเชื่อกันว่าดาวดวงนี้กำเนิดขึ้นมาจากดวงอาทิตย์เช่นเดียวกับ Quetzalcóatl ที่ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งหลังจากนั้นเป็นต้นมา Quetzalcóatl ก็ได้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งความตายและการเกิดใหม่และในฐานะเทพเจ้าผู้สร้างที่ลงมายังยมโลกเพื่อรวบรวมกระดูกที่จำเป็นในการสร้างมนุษย์คนแรกนั่นเอง